ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่เด็กสลัมยากจน3คนได้เรียนที่โรงเรียนเอกชนสุดหรู พวกเขาก็ต้องเผชิญปัญหาต่างๆ อีกทั้งยังโดนดูถูกเหยียดหยามในหลายเรื่อง ซึ่งการที่พวกเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ถูกสงสัย ว่าเป็นคนฆาตกรรมสุหานิ ลูกสาวจอมขบถของสุราช ผู้ที่เป็นคนให้ทุนกับเด็กทั้งสาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่องคลาสตอนที่ 4-6 ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากที่สุหานิถูกฆาตกรรม ตำรวจก็ได้เรียกตัวอาจารย์ใหญ่มาสอบปากคำ เนื่องจากเธอน่าจะพอรู้เรื่องของสุหานิที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน และนอกจากนี้อาจารย์ใหญ่ยังมีความสัมพันธ์ลับๆกับสุราช เธอจึงน่าจะรู้เรื่องของสุหานิบ้าง แต่ไม่ว่าตำรวจจะถามยังไง อาจารย์ใหญ่ก็ไม่บอกข้อมูลอะไร โดยอ้างว่าทางโรงเรียนจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของนักเรียน ส่วนความสัมพันธ์ชู้สาวกับสุราช เธอก็ปฏิเสธว่ามันไม่จริง ตัดฉากไปที่ฟารุก หลังจากที่ถูกจับ เขาก็พยายามตีตัวออกจากดรูฟ ซึ่งเมื่อดรูฟตามมาถามหาเหตุผล ฟารุกก็ได้เล่าให้ฟังว่าลุงของเขาก็เป็นเกย์ แต่หลังจากที่ความลับแตก เขาก็ถูกคนในชุมชนกระทืบจนตาย ซึ่งการที่ฟารุกถูกตำรวจซ้อมอย่างหนัก มันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือน ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะมีชะตากรรมเหมือนกับลุง ซึ่งอุปสรรคของความรักต้องห้ามนี้ ก็ทำให้ดรูฟเป็นกังวลมากๆ จนเขาไม่มีสมาธิซ้อมว่ายน้ำ ซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อของดรูฟสงสัย ว่าลูกชายกำลังมีปัญหาเรื่องความรัก แต่ความรักที่พ่อคิดมันก็เป็นความรักแบบชายหญิง ในขณะเดียวกัน หลังจากที่ซาบารู้ความจริงเรื่องแผนหลอกฟัน ทางด้านเวียก็พยายามตามง้อ แต่ซาบาก็ไม่ยอมรับคำขอโทษ เพราะเวียขอโทษด้วยของขวัญราคาแพง ไม่ใช่การแสดงออกว่าสำนึกผิด ตัดฉากไปที่นีราช หลังจากที่พ่อกับน้องถูกเจ้าหนี้ทำร้าย เขาก็จำต้องไปเจรจาขอผ่อนผัน แต่เงินที่ติดค้างอยู่มันก็เยอะมากๆ แถมนีราชก็เอาแต่ทำตัวเป็นนักปฏิวัติสังคม เรียกร้องความเท่าเทียมทางฐานะ จนทำให้เจ้าหนี้ไม่เห็นแวว ว่านีราชจะหาเงินมาใช้หนี้ได้ เขาเลยมอบปืนให้1กระบอก แล้วก็เสนองานบางอย่างให้ทำ แลกกับการยกหนี้ให้ทั้งหมด ตัดฉากไปที่โคเอล ก่อนหน้านี้เธอมีเซ็กกับบัลลี แล้วก็ให้ชารันแอบดู โดยที่ทางบัลลีไม่รู้ตัว ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นสำหรับรสนิยมทางเพศของพวกเขา โดยเป้าหมายต่อไป ก็คือการมีเซ็กพร้อมกันทั้ง3คน ซึ่งหลังจากนั้นโคเอลก็ได้ชวนบัลลีมาเดทเพื่อที่จะชวนไปสนุกด้วยกัน ซึ่งทางด้านบัลลีก็ตอบตกลง แต่ก็ต้องแลกกับการที่โคเอลจะต้องเชิญเขาไปงานวันเกิดแม่ของเธอ เพื่อที่เขาจะได้ไปเสนอตัวเป็นนายแบบ เนื่องจากแม่ของโคเอลทำงานอยู่ในแวดวงแฟชั่น ในขณะเดียวกัน หลังจากที่สุหานีนอนจับมือกับนิราช เธอก็ติดใจความเร่าร้อนของหนุ่มแบดบอย เธอเลยชวนทีรูไปงานวันเกิดแม่ของโคเอล เพื่อหวังที่จะได้เจอนิราชอีกครั้ง แต่คำชวนของเธอก็ทำให้หนุ่มใสซื่ออย่างทีรูใจฟู ซึ่งเขาก็จะใช้โอกาสนี้จีบสุหานีเพื่อแก้ตัวจากครั้งก่อน แต่ในงานปาร์ตี้วันเกิดก็เต็มไปด้วยผู้ดีเศรษฐีและเหล่าคนดังในแวดวงแฟชั่น ในตอนที่สุหานีไม่อยู่ ทีรูเลยไม่รู้จะไปคุยกับใคร นอกจากเด็กเสิร์ฟอาหารในงานที่มาจากชุมชนสลัมเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้แม่ของสุหานีมองเหยียด และรู้สึกไม่พอใจเอามากๆ ที่ทีรูมาสนิทสนมกับสุหานี ตัดฉากไปที่ดรูฟ เขาเครียดเรื่องความรักต้องห้ามมากๆ จนเขาตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับเวีย เพื่อระบายความทุกข์ใจให้ฟัง ซึ่งก็โชคดีที่เวียเข้าใจ อีกทั้งเขายังไม่รังเกียจในสิ่งที่ดรูฟเป็นเลยสักนิด ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน เนื่องจากเวียเป็นเพื่อนที่เข้าใจ และคอยอยู่เคียงข้างดรูฟเสมอ ดรูฟเลยให้ปากคำถึงเวียในทางที่ดี แต่ทางตำรวจกลับไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะในอีกมุมหนึ่ง เวียเป็นคนหัวร้อนและชอบใช้ความรุนแรง ซึ่งเขาก็มีประวัติกระทืบคู่อริจนตาย แต่ด้วยอำนาจเงิน เวียเลยไม่ต้องเข้าไปนอนในคุก ตัดฉากกลับไปในอดีต โคเอลชวนสุหานีขึ้นไปบนห้องนอน เพื่อรำลึกความหลัง ถึงความสนิทสนมกันในวัยเด็ก ซึ่งสุหานีก็เคยมาเที่ยวเล่นที่นี่บ่อยครั้ง จนเธอรู้ทุกซอกทุกมุมในบ้าน รวมถึงทางเข้าลับ ที่โคเอลมักจะให้แฟนหนุ่มแอบเข้ามาในห้องนอน หลังจากนั้นโคเอลก็ได้อวดของสะสมของพ่อ ซึ่งของสะสมที่ว่านี้ก็คือโทรศัพท์ ซึ่งมันก็ไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดา แต่เป็นโทรศัพท์ฝังเพชรที่มีมูลค่าเทียบเท่ารถหรูคันหนึ่ง ตัดฉากไปที่เวีย เขาตัดสินใจไปหาซาบาที่บ้าน เพื่อที่จะขอโทษจากใจจริง แต่เมื่อพ่อของซาบาเข้ามาได้ยิน เขาก็ไม่พอใจมากๆ ส่วนทางด้านซาบาก็ยิ่งโกรธเวียมากขึ้น เพราะหลังจากนั้น เธอก็ถูกพ่อตำหนิดุด่าและถูกระแวงเรื่องพฤติกรรม จนทำให้เธอแทบไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต ตัดฉากกลับมาที่สุหานี เธอได้เล่าเรื่องในอดีตให้ทีรูฟัง ว่าพ่อแม่ของเธออยากได้ลูกชายมากๆ แต่ลูกคนแรกของพวกเขากลับเป็นลูกผู้หญิง แถมยังมีผิวดำคล้ำ สุหานีจึงไม่ค่อยเป็นที่รักของพ่อแม่สักเท่าไหร่ แถมหลังจากนั้นเธอก็ยังต้องทานยาจำนวนมากเพื่อบำบัดอาการทางจิตซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สุหานีเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อหลีกหนีจากชีวิตความเป็นจริงไปยังโลกที่มีความสุขเล็กๆน้อยๆซึ่งเมื่อพ่อแม่รู้เรื่องนี้แทนที่พวกเขาจะช่วยลูกด้วยความเข้าใจพวกเขากลับยิ่งต่อว่าดุด่าจนทำให้สุหานีไม่มีความสุขในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมเธอเลยตัดสินใจหันไปเล่นแอปหาคู่เพื่อที่จะหาความสุขจากเซ็กและหาใครสักคนที่จะมอบความรักให้เธอบ้างแม้ว่าความรักนั้นจะเป็นแค่ความรักในช่วงเวลาสั้นๆบนเตียงแต่ด้วยความใส่ซื่อไร้เดียงสาสุหานีจึงยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักซึ่งนั่นก็ทำให้เรือนร่างเปลือยเปล่าของเธอถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณะสร้างความเสียใจและความอับอายให้เธอเป็นอย่างมากส่วนทางด้านพ่อแม่พวกเขาก็เลือกที่จะไม่ดำเนินคดีเพื่อให้มันไม่กลายเป็นข่าวใหญ่โตเนื่องจากพวกเขาเป็นห่วงภาพลักษณ์มากกว่าลูกตัวเองโดยเหตุนี้เวียจึงรับหน้าที่เป็นศาลเตี้ยยกพวกบุกไปทำร้ายร่างกายคู่นอนของสุหานีจนตายซึ่งเมื่อทีรูได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็ไม่รังเกียจอดีตของสุหานีแถมเขายังอยากจะอยู่เคียงข้างเธอเพื่อทำให้เธอไม่ต้องเจอเรื่องแย่ๆอีกต่อไป ตัดฉากไปที่บาลีหลังจากที่เขาได้มาที่งานปาร์ตี้วันเกิดและได้ทำความรู้จักกับแม่ของโคเอลเขาก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ซึ่งก็คือการมีเซ็กแบบ3คน ในขณะเดียวกันนีราชพร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกก็ได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งตามคำสั่งของเจ้าหนี้แต่เมื่อไปถึงนีราชก็ได้รู้ว่าเป้าหมายที่เขาจะต้องฆ่าเคยเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนเก่าของทีรูและที่สำคัญคือภารโรงคนนี้เป็นคนที่รู้เห็นว่าเหตุเพลิงไหม้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นฝีมือของสุราชด้วยเหตุนี้ภารโรงจึงถูกสั่งเก็บเพื่อปิดปากแต่เมื่อนีราชได้รู้แบบนั้นเขาก็ตัดสินใจไว้ชีวิตภารโรงเพื่อให้เขาได้ไปแจ้งความเอาผิดสุราชแต่การที่นีราชตัดสินใจแบบนี้มันก็จะทำให้เขาไม่ได้ปิดหนี้สินอีกทั้งยังอาจถูกเล่นงานที่หักหลังเจ้าหนี้ หลังจากนั้นนีราชก็ได้โทรเรียกให้สุหานีมาหาซึ่งเธอก็ทิ้งทีรูไว้ที่งานปาร์ตี้วันเกิดแล้วก็รีบไปหานีราชในทันทีโดยหลังจากที่นอนจับมือกันเสร็จนีราชก็ได้เล่าเรื่องการเผาโรงเรียนให้สุหานีฟังพร้อมทั้งบอกว่าจะเอาสุราชเข้าคุกให้ได้ซึ่งทางด้านสุหานีก็ไม่ได้ห้ามอะไรแถมเธอยังบอกว่านี่แหละคือความน่าขยะแขยงของครอบครัวของเธอ หลังจากที่นีราชหักหลัง พวกเจ้าหนี้ก็ส่งข้อความมาข่มขู่ทีรูให้หาเงินมาใช้หนี้ทั้งหมดภายในวันเสาร์เพื่อแลกกับความปลอดภัยของพ่อ ซึ่งเมื่อทีรูหมดสิ้นทางออก เขาก็ตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้สุหานีฟัง ซึ่งทางด้านสุหานีก็อยากจะช่วยมากๆ ตัดฉากไปที่ซาบา เธอได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของปาเลสไตน์ขึ้นกล่าวแสดงความคิดเห็นในเวทีระดับโลก ซึ่งเธอก็พูดได้ดีมากๆ จนได้รับคำชื่นชมจากผู้คนมากมาย รวมถึงเหล่าอาจารย์และเพื่อนๆที่โรงเรียน ซึ่งการที่ซาบาทำผลงานชิ้นใหญ่แบบนี้ ก็ทำให้เธอขึ้นมาเป็นตัวเต็ง ที่จะได้รับทุนแฮมตันโกล ซึ่งทางด้านยาสิกา ในตอนนี้เธอก็พอจะรับรู้ได้ว่าเวียเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมาก เธอจึงต้องล้มเลิกแผนการแรกไป แล้วก็หันไปใช้แผน2ซึ่งก็คือการติดสินบนอาจารย์ ให้ล็อกผลทุนแฮมตันโก แลกกับการที่ยาสิกาจะใช้เส้นสาย ในความเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของสุราชช่วยให้อาจารย์ได้เลื่อนขั้นเป็นผอ.แต่ในขณะเดียวกัน สถานะและเส้นสายของยาสิกาก็เริ่มไม่แน่นอน เพราะเวียยังคงเดินหน้าตามง้อซาบา จนเธอเห็นถึงความจริงใจ และให้อภัยเวียในทุกๆอย่าง ในขณะเดียวกันนั้น เมื่อใกล้ถึงช่วงแข่งขันว่ายน้ำดรูฟก็ถูกพ่อแม่กดดันมากขึ้น จนเขาอยากจะหนีไปอยู่กับฟารุกแค่สองคน แต่ฟารุกก็ได้ปลุกให้ดรูฟตื่นจากฝัน เพราะในโลกความเป็นจริง ความรักของพวกเขาไม่เป็นที่ยอมรับ ในวันเกิดของเวีย สุราชได้มอบของขวัญให้ลูกชาย เป็นรถหรูราคาแพง พร้อมกับตำแหน่งรองประธานบริษัท ส่วนทางด้านตรุณพ่อของโคเอล ก็ได้มอบของขวัญให้ลูกชายของเพื่อนสนิท เป็นโทรศัพท์ฝังเพชร ซึ่งตรุณก็ได้คุยโม้ว่ามันเป็นของล้ำค่าหายาก เพราะมันเป็นงานฝีมือจากลอนดอน ซึ่งเมื่อสุหานีได้ยินแบบนั้น เธอก็คิดที่จะช่วยสองพี่น้องขโมยโทรศัพท์ของตรุณ เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ ซึ่งสุหานีก็รู้ทางเข้าลับที่บ้าน แถมเธอยังรู้รหัสผ่านเข้าห้องทำงาน หลังจากที่ได้รับตำแหน่งรองประธาน เวียก็ไปทำงานวันแรกด้วยความตื่นเต้น แต่ในระหว่างที่รอพ่อมาช่วยสอนงาน เวียก็บังเอิญเห็นคลิปลับในแท็บเล็ต เป็นคลิปปาร์ตี้มัวเซ็กของพ่อ ซึ่งสิ่งที่เวียเห็นก็ทำให้เขาผิดหวังเสียใจมากๆ แถมหลังจากนั้นเขาก็ยิ่งมองพ่อในทางที่แย่มากขึ้น เนื่องจากพ่อได้มอบหมายโครงการก่อสร้างงานหนึ่งให้เวียเป็นคนดูแลจัดการ ซึ่งงานแรกที่ต้องทำก็คือการไล่ชาวบ้านออกไปจากที่อยู่อาศัย เพื่อที่จะได้ดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งเมื่อเวียถามพ่อว่าแล้วจะทำยังไงกับคนที่ไม่ยอมย้ายออก พ่อก็ตอบแค่ว่าไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งการที่จะต้องทำตัวเป็นคนเลวไร้ซึ่งมนุษยธรรม มันก็ทำให้เวียรู้สึกสับสน และรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ เขาเลยระบายเรื่องนี้ให้ซาบาฟัง ซึ่งเขาก็คิดว่าเธอน่าจะเข้าใจ เพราะเธอเองก็ต้องทำในสิ่งที่พ่อสั่งโดยที่ไม่ได้เต็มใจที่จะทำแต่ทางด้านซาบาก็บอกว่าไม่เสมอไปเพราะถ้าเธอทำตามที่พ่อสั่งทุกอย่างเธอคงไม่แอบออกมาเจอเวียแบบนี้ในขณะเดียวกันหลังจากที่สุหานีเข้ามาช่วยเรื่องนี้ทางด้านทีรูก็ทั้งรู้สึกขอบคุณและรู้สึกผิดที่เคยจะขโมยเงินในตู้เซฟเขาเลยสารภาพความจริงให้เธอฟังซึ่งเธอก็โกรธมากๆแต่เธอก็ไม่ได้โกรธทีรูคนที่เธอโกรธคือนีราชเพราะความจริงนี้ทำให้เธอได้รู้ว่าที่นีราชนอนจับมือกับเธอในคืนนั้นมันไม่ใช่เพราะความรักแต่มันเป็นแผนที่จะเข้าไปขโมยเงินโดยหลังจากนั้นสุหานีก็กลับไปพึ่งพาการใช้ยาจนเกือบทำให้ชีวิตของเธอพังแต่ก็ยังดีที่ทีรูไม่ทิ้งเธอไปไหนซึ่งการที่เขาอยู่เคียงข้างสุหานีในตอนที่ชีวิตของเธอย่ำแย่ก็ทำให้เธอเปลี่ยนใจมาคบหาทีรูแต่แล้วในวันหนึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองก็รู้ไปถึงหูน้องชายจอมหัวร้อนอย่างเวียซึ่งเขาก็ได้เข้ามาหาเรื่องและข่มขู่ทีรูจนทางด้านซาบาต้องเข้าไปห้ามเอาไว้แต่ด้วยความอารมณ์ร้อนไร้สติเวียเลยเผลอหลุดปากพูดถึงเรื่องที่ฟารุกเป็นทั้งพ่อค้ายาและเป็นเกย์โดยหลังจากนั้นซาบาก็ได้ไปถามความจริงกับพี่ชายซึ่งฟารุกก็ยอมรับทั้งหมดพร้อมทั้งให้เหตุผลว่าการที่เขาต้องขายยามันคือความจำเป็นในการเอาชีวิตรอดของคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งส่วนเรื่องที่เป็นเกย์ทางด้านซาบาก็เป็นห่วงพี่ชายเพราะเธอกลัวว่าพี่จะถูกฆ่าตายเหมือนลุงเธอเลยขอให้พี่เลิกเล่นสนุกกับการมีแฟนเป็นผู้ชายซึ่งเมื่อฟารุกได้ยินแบบนั้นเขาก็ผิดหวังในตัวซาบามากๆที่เธอมีการศึกษาสูงแต่กลับมองการเป็นเกย์เป็นแค่เรื่องเล่นสนุกชั่วครู่ชั่วคราวจากนั้นไม่นานดรูฟก็ได้เรียกให้ฟารุกไปหาเพื่อที่จะแนะนำให้รู้จักกับเวียซึ่งดรูฟก็อยากแสดงให้ฟารุกเห็นว่าอย่างน้อยก็มีคนหนึ่งที่ยอมรับและไม่รังเกียจในสิ่งที่พวกเขาเป็นแต่การได้เจอหน้าเวียมันก็ทำให้ฟารุกไม่พอใจมากๆเพราะเวียเป็นต้นเหตุที่ทำให้ซาบารู้เรื่องที่เขาเป็นเกย์ตัดฉากไปที่บัลลีหลังจากที่ไปโชว์ตัวในงานวันเกิดในที่สุดเขาก็ได้มาเป็นนายแบบซึ่งงานแรกของเขาก็อยู่ที่รีสอร์ทที่โคเอลไปพักโดยหลังจากที่ถ่ายงานเสร็จเขาก็ได้ไปร่วมสนุกกัน3คนเหมือนอย่างเคยซึ่งหลังจากที่เล่นสนุกจนเพลียโคเอลก็จะไปนวดสปาแต่ห้องนวดก็ดันเต็มพอดีเธอเลยต้องกลับมาที่ห้องด้วยความเซ็งแต่เมื่อเข้ามาในห้องเธอก็ไม่เจอใครอยู่บนเตียงเธอเลยแอบย่องไปดูในห้องน้ำซึ่งสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอทั้งตกใจและเสียใจ โดยหลังจากที่ชารันคิดว่าโคเอลไม่อยู่ เขาก็ถือโอกาสนี้เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ช่วยตัวเองต่อหน้าบัลลีที่กำลังเปลือยกายอาบน้ำ ตัดฉากไปที่สุหานิแม้เธอจะยังโกรธนิราชแต่เธอก็ตัดสินใจไปหาถึงที่ห้องเพื่อบอกให้เขารีบลงมือขโมยโทรศัพท์ฝังเพชรเนื่องจากเธอเห็นโคเอลลงสตอรี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดซึ่งนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านโดยหลังจากนั้นนิราชก็ลักลอบเข้าไปในบ้านของตรุณผ่านทางลับที่สุหานิบอกซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเข้าไปขโมยได้โดยง่ายโดยหลังจากที่ขโมยเสร็จตรุณก็ดันกลับมาจัดปาร์ตี้มัวเซ็กที่บ้านทำให้นีราชไม่สามารถหนีไปทางเดิมได้เขาเลยต้องเสี่ยงปีนลงมาจากชั้นสองแต่เขาก็ดันลื่นตกจนได้รับบาดเจ็บซึ่งก็ยังดีที่เขาหนีไปได้ทันส่วนทางด้านตรุณก็เข้าใจผิดคิดว่าหญิงขายบริการขโมยไปเพราะในบ้านตอนนั้นมีหญิงขายบริการเดินมั่วไปมาทางบ้านตัดฉากไปที่ทีรูหลังจากที่เขาออกไปซื้ออุปกรณ์ทำแผลเขาก็เปิดประตูเข้าไปเห็นว่าสุหานีกับนีราชมีพฤติกรรมแปลกๆเหมือนว่าทั้งสองจะจูบกันแต่ในตอนนั้นทีรูก็ยังไม่กล้าที่จะถามอะไร จากในครั้งก่อนที่นีราตัดสินใจไว้ชีวิตพานโรงในที่สุดสุราชก็ถูกจับจากคำให้การของพานโรงในคดีลอบวางเพลิงโรงเรียนและนอกจากนี้สุราชก็ยังถูกสอบสวนเพิ่มเติมในคดีการค้าประเวณีสำหรับไฮโซ ในขณะเดียวกันทางด้านตรุณก็กำลังหัวเสียมากๆกับเรื่องที่โทรศัพท์ฝังเพชรหายไปเนื่องจากในนั้นมันมีข้อมูลสำคัญที่ทำให้เขาเข้าคุกได้ง่ายๆแต่เนื่องจากเขาสงสัยหญิงขายบริการทำให้ไม่ว่าเขาจะสืบหายังไงก็ไม่ได้เบาะแสของโทรศัพท์เลยแม้แต่น้อยตัดฉากไปที่เวียหลังจากที่พ่อถูกจับเขาก็ต้องขึ้นมาเป็นเสาหลักของครอบครัวและจะต้องลงมือทำเรื่องสกปรกเพื่อช่วยพ่อออกจากคุกซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้สึกแย่และสับสนว่าจะทำหรือไม่ทำดีเขาเลยโทรไปหาซาบาคนที่เขาอยากคุยด้วยมากที่สุดซึ่งเธอก็ได้บอกว่าคนที่เรารักมากๆมักจะทำให้เราผิดหวังเสียใจแต่ไม่ว่าจะยังไงสุดท้ายเราก็จะให้อภัยคนที่รักเสมอซึ่งหลังจากนั้นเวียก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่มันผิดเพื่อช่วยพ่อออกจากคุกโดยการแอบเอาซิมโทรศัพท์เข้าไปให้พ่อในตอนที่ไปเยี่ยม ในขณะเดียวกันถึงแม้ในตอนนี้สุราชจะยังติดคุกแต่ทางด้านยาสิกาก็ยังหวังได้ทุนทางลัดจากเส้นสายการเป็นลูกสะใภ้ของสุราชเธอจึงไปอ่อยเวียถึงที่ห้องพร้อมทั้งเสนอตัวที่จะมอบความสุขให้แต่นั่นกลับยิ่งทำให้เวียรำคาญและโมโหเพราะเขาไม่ได้รักยาสิกาแล้วอีกทั้งในตอนนี้เขาก็กำลังเครียดเรื่องที่พ่อติดคุกเขาเลยระบายอารมณ์ใส่ยาสิกาจนเธอร้องไห้เสียใจแต่หลังจากนั้นเธอก็พยายามฝืนยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆลงไอจีเพื่อสร้างภาพชีวิตแสนสุขให้คนอื่นได้เห็น ตัดฉากไปที่สุหานีแม้เธอจะเกลียดพ่อมากๆแต่การที่พ่อถูกจับมันก็ทำให้เธอรู้สึกแย่จนเธอต้องกลับไปใช้ยาแต่คนขายเจ้าประจำก็ดันของหมดเธอเลยไปซื้อกับฟารุกแทนซึ่งการที่ฟารุกมาขายที่หน้าโรงเรียนก็ส่งผลกระทบต่อซาบาเนื่องจากเธอถูกเหมารวมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการขายด้วยแถมหลังจากนั้นสุหานีก็ยังเมาจนถูกอาจารย์ใหญ่จับได้ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้สืบสวนว่าสุหานีไปหาซื้อยามาจากไหนจนในที่สุดอาจารย์ใหญ่ก็ได้รู้ว่าพี่ชายของซาบามาขายถึงที่หน้าโรงเรียนซึ่งก็มีหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิดโดยหลังจากนั้นอาจารย์ใหญ่ก็ได้เรียกพ่อและพี่ชายของซาบามาที่โรงเรียนเพื่อตำหนิและตักเตือนเรื่องการขายยาซึ่งพ่อของซาบาก็รับเรื่องน่าอับอายนี้ไม่ได้เขาเลยตัดสินใจให้ลูกสาวลาออกในทันทีเท่ากับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ซาบาหมดอนาคตไปอย่างน่าเสียดายซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเสียใจมากๆเธอเลยโพสต์ด่าสุหานีลงในแชทของโรงเรียนตัดฉากกลับมาในปัจจุบันซาบายอมรับกับตำรวจว่าเธอโกรธสุหานีมากๆที่ปากโป้งบอกอาจารย์ใหญ่จนทำให้เธอหมดอนาคตแต่ถึงอย่างนั้นซาบาก็ได้ยืนยันกับตำรวจว่าเธอไม่ใช่คนฆ่าสุหานี ตัดฉากกลับไปในอดีตหลังจากที่โคเอลเห็นภาพบาดตาเธอก็เอาแต่คิดว่าตัวเองไม่เซ็กซี่มากพอชารันเลยหันไปสนใจบัลลีซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเครียดและรู้สึกแย่จนเธอต้องเล่าเรื่องนี้ให้ยาสิกาฟังเพื่อขอคำปรึกษาหาทางออกโดยหลังจากที่เล่าโคเอลก็ขอให้ยาสิกาช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับซึ่งทางด้านยาสิกาก็ให้คำมั่นสัญญาในคืนนั้นโคเอลตัดสินใจบอกชารันว่าเธอเห็นทุกอย่างในห้องน้ำซึ่งเธอก็แค่อยากให้ชารันยอมรับในสิ่งที่เป็นแต่ทางด้านชารันก็ปฏิเสธเสียงแข็งอีกทั้งเขายังโยนความผิดให้โคเอลที่เป็นคนต้นคิดชวนบัลลีเข้ามาร่วมสนุกซึ่งหลังจากที่ทะเลาะกันได้ไม่นานเรื่องราวในห้องน้ำของชารันก็ถูกเปิดเผยในแชทกลุ่มโรงเรียนทำให้ชารันคิดว่ามันเป็นฝีมือของโคเอลเขาเลยตามไปต่อว่าเธอซึ่งเธอก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เปิดเผยความลับนี้อีกทั้งเธอยังบอกว่าปัญหามันคือการที่ชารันทำแบบนั้นลับหลังเธอไม่ใช่การที่เธอชวนบัลลีเข้ามาร่วมสนุกแต่ไม่ว่าจะยังไงสุดท้ายโคเอลก็ยังรักและยินดีหาทางออกของความสัมพันธ์นี้แต่ทางด้านชารันก็ยังไม่ยอมรับแถมเขายังด่าโคเอลกลับไป ทางด้านโคเอลเลยประชดด้วยการแอบไปมีความสุขกับบัลลีซึ่งทางด้านชารันก็ดันตามไปเห็น ตัดฉากไปที่สองพี่น้อง ในระหว่างที่นีราชกำลังจะเอาโทรศัพท์ไปขาย สุหานีก็เป็นลมหมดสติ ซึ่งผลจากการตรวจก็พบว่าเธอกำลังตั้งท้อง และเนื่องจากทีรูไม่เคยมีอะไรกับเธอ มันจึงทำให้เขาได้รู้ว่านีราชกับสุหานีแอบคบกันลับหลัง ซึ่งนั้นก็ทำให้ทีรูทั้งโกรธทั้งเสียใจ จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกับพี่ชาย ทางด้านนีราชเลยต้องตอบโต้คืนไป แล้วก็บอกกับน้องชาย ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในชีวิต เรียนรู้ที่จะลืมมันซะ สำหรับการขายโทรศัพท์ มันก็ไม่สามารถขายได้ โดยในทันทีที่คนรับซื้อเห็นโทรศัพท์ เขาก็รีบไล่นีราชออกจากร้านไปทันที เพราะเขารู้ดีว่าโทรศัพท์พวกนี้มีข้อมูลลับเข้ารหัส ซึ่งมันก็เป็นของอันตรายที่ไม่ควรมีไว้ครอบครอง แต่เมื่อไม่มีใครกล้ารับซื้อ นีราชก็จะขายคืนให้เจ้าของ พร้อมกับคำขู่ว่าถ้าไม่ยอมจ่าย เขาจะใช้ข้อมูลในโทรศัพท์ทำให้ตรุณเข้าไปอยู่ในคุก หลังจากนั้นไม่นาน โคเอลก็ได้รู้เรื่องที่โทรศัพท์ฝังเพชรของพ่อหายไป อีกทั้งยังได้รู้ว่าในโทรศัพท์มีข้อมูลสำคัญที่ทำให้ตรุณติดคุกได้ทันที ซึ่งเมื่อโคเอลได้รู้เรื่องนี้ เธอก็สงสัยว่าสุหานีอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะสุหานีรู้ทางลับเข้ามาในบ้าน แถมเธอยังรู้รหัสเข้าห้องทำงาน ในวันต่อมา โคเอลเลยไปถามสุหานีตรงๆ โดยเธอคิดว่าเหตุจูงใจ คือการใช้ข้อมูลลับเป็นเครื่องมือต่อรอง ให้ตรุณช่วยสุราชออกจากคุก แต่ทางด้านสุหานีก็ไม่ยอมรับ พร้อมทั้งบอกว่าเธอไม่มีทางทำแบบนั้น เพื่อช่วยพ่อชั่วๆของเธอแน่นอน แต่ไม่ว่าสุหานีจะปฏิเสธยังไง ทางด้านโคเอลก็ยังมั่นใจ ว่าสุหานีมีส่วนเกี่ยวข้อง เธอเลยขู่ว่าถ้าสุหานีไม่เอาโทรศัพท์มาคืน จะต้องมีคนตายอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องคลาสในตอนที่ 4-6 ซึ่งถ้าหากทุกคนอยากรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าสุหานีก็กด sub และกดกระดิ่งไว้ เพื่อติดตามชมบทสรุปในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ